อ้าว
อ้าวถัดไป
น้ำมันโหช่วงนี้นี่มาเป็นชุดเลยนะ
จอดรถทิ้งไว้บ้านเลยดีกว่า
น้ำมันนะก็คือต้องยอมรับว่า
<laughs>
คือต้นทุนมันแพงเพราะว่าเราเนี่ย
ครับ
มีน้ำมันเองในประเทศก็จริงแต่ว่าน้ำมันที่เรามีเนี่ยมันไม่พอกับที่เราใช้
อ่า อือฮึ
เรามีที่เราผลิตได้เองกับที่เราใช้ประมาณ 10% เอง
ครับ
ที่เหลือส่วนใหญ่ต้องซื้อน้ำมันจากต่างประเทศ
อืม
ทีนี้พอต่างประเทศเขาแพงมาตั้งแต่ต้น มันก็ไม่มีทางเลือก
อ่า
มันก็ต้องแพงขึ้นสำหรับน้ำมันนะซึ่งหลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยน้ำมันแพงมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่า
ครับ อื
นะมีการเก็บเงินเก็บนู่นเก็บนี่เกินไปหรือเปล่า
ม ครับ
อันนี้เราเอาข้อมูลมาให้ดูแบบชัดเจนเลยนะ
อืม
โดยกระทรวงพลังงานเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาเต็มจอเลยนะครับ
ครับ
เป็นราคาน้ำมันเฉลี่ยสำหรับประเทศต่างๆในอาเซียนนะฮะณวันที่ 8 มิถุนายน 2565 คุณดูช่องซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของเบนซิน
ครับ ฮะ
ช่องขวานี่ดีเซล
อือฮึ
ตั้งแต่หัวเลยคือแพงสุดไล่มาเลยเห็นไหมฮะ เบนซินก่อนนะ
อา
สิงคโปร์เนี่ย83 บาท
โอ้
ลาว68 บาทกัมพูชา52 บาทอันนี้ประมาณนะ
ครับ
ฟิลิปปินส์50 บาทอันนี้คือต่อลิตรนะเวียดนาม46 บาทเมียนมา44 บาทไทย 44.55 อินโด44มาเล16และบรูไน13คือไทยเนี่ยถือว่าราคาถูกกว่าเขานะ
อืม อืม ครับ
อยู่ในโซนถูกนะ
โซนโซนโซนล่างๆลงมาแหละ
อันนี้สำหรับเบนซินนะ
ครับ
ที่มาเลกับบรูไนถูกเพราะว่าประเทศเขามีน้ำมันเองเยอะ
อา
เขาก็เลยถูกแต่ว่าประเทศอื่นเห็นไหมฮะ เราเนี่ยถือว่าถูกนะถ้าเทียบกับในอาเซียนนะ
แต่ทีเนี้ยเราอย่าลืมด้วยนะว่าอย่างเคสบรูไนเนี่ยคือขนาดประชากรด้วยนะ
ครับ
อย่างที่คุณต้นบอกก็คือความต้องการใช้อะ มันมีผลด้วยเออ
คือคนเขาน้อยแล้วเขามีน้ำมันเยอะ
ใช่
ทีนี้มาดูช่องขวาดีเซล
ครับ
ดีเซลเห็นไหมสิงคโปร์เท่าไหร่
อืม
76ฟิลิปปินส์
ครับ
51ลาว49กัมพูชา47อันนี้ลิตรละนะ
โอ้โฮ
อินโด46เมียนมา44เวียดนาม39นะฮะไทย 33.94 มาเล16และบรูไน7ไทยก็ยังถือว่า
อืม
ราคาถูกอยู่ในโซนราคาถูกถ้าเทียบในอาเซียนนะ
โอ้ก็เนี่ยรองจากอะไรนะบรูไนมาเลเลยนะ
ใช่ทั้งดีเซลทั้งเบนซิน
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ท่านต้องเข้าใจกันให้ถูกต้องด้วยเนื่องจากว่า1ต้นทุนแพงและโครงสร้างราคาน้ำมันของแต่ละประเทศเนี่ยทั้งมาตรการในเรื่องภาษีนะระบบการเก็บเงินเข้ากองทุนหรือว่าการอุดหนุนราคาพลังงานเนี่ย
อืม ครับ
มันแตกต่างกันไปตามบริบทของแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันก็เลยแตกต่างกันแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเทียบกับในอาเซียน
อา ใช่ อืม ครับ
นะของเราถือว่า อยู่ในโซนถูก เห็นไหมถูกเป็นอันดับ3อะรองจากบรูไนแล้วก็มาเลที่เหลือแพงกว่าเราทั้งเบนซินและดีเซล
ท้ายตารางเลย เออ ครับ โอ้โห
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นข่าวว่าตามแนวชายแดน
ครับ
บางทีก็มีพี่น้องประเทศเพื่อนบ้าน นำรถมาเติมน้ำมัน
อืม
ในประเทศเราเวลาเขาเข้ามาติดต่อการค้าเติมแบบเต็มถังเลย
อืม
แล้วเขาก็กลับไปใช้ในบ้านเขา
เออเออเออ
อะไรประมาณนี้ก็ยังมีแบบนี้อยู่
เออ อืม
ก็ถือว่าเป็น ความสัมพันธ์ในระหว่างประเทศเพื่อนบ้านแต่ข้อมูลนี้ยืนยันอันนี้คือณ วันที่8มิถุนายน 2565 นะครับก็
อืมอ่า
สบายใจ ในระดับหนึ่ง
นะ
ว่า ถึงจะแพงแต่ก็เพื่อนบ้านเขายังลำบากกว่าเรา
ใช่ใช่นะฮะอ่าโอเคนะฮะ
ครับ